ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลี้ยงกบในป่ายางพาราใช้พื้นที่คุ้มค่าสร้างรายได้ตลอดทั้งปี ศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงอำเภอสหัสขันธ์เปิดตัวฟาร์มเลี้ยงกบนาในป่ายางพารา ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าลดรายจ่ายอีกทางเลือกของเกษตรกรสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า เผยเตรียมจำหน่ายทั้งกบเนื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปี ที่ศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงบ้านศรีสมบูรณ์ตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์นางสาวแววตา นรทัศน์นายอำเภอสหัสขันธ์นางสาวกฤษณาเขามีทองประมงอำเภอสหัสขันธ์ออกเยี่ยมศูนย์เรียนรู้การประมงอำเภอสหัสขันธ์ที่สวนยางพาราของนางบุญโฮมปรีจิตและนายพิเชษปรีจิตเกษตรกรบ้านศรีสมบูรณ์หมู่ที่สี่ตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้จัดทำศูนย์เรียนรู้การทำประมงเลี้ยงกบนาในป่ายางพาราที่สามารถลดต้นทุนโรงเรือนอาศัยร่มเงาจากต้นยางพาราลดร้อนให้กบในบ่อดิน โดยนางสาวกฤษณาเขามีทองประมงอำเภอสหัสขันธ์ได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมประสิทธิภาพของเกษตรกรในการประมงของอำเภอสหัสขันธ์โดยได้กระจายศูนย์เรียนรู้ตามความสมัครใจของเกษตรกรในแปดตำบลแปดศูนย์เรียนรู้ของนายพิเชษปรีจิตและนางบุญโฮมปรีจิตเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนจากประมงจังหวัดกาฬสินธุ์และประมงอำเภอสหัสขันธ์เลี้ยงกบนาไว้จำนวน สองพัน ตัวและวัสดุอุปกรณ์อาหารกบเป็นเงินกว่า ห้าพัน บาทในปีแรกและในปีถัดไปก็จะได้รับการสนับสนุนในนามศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงจำนวน สองพัน บาทต่อปีภายในศูนย์เรียนรู้แยกเป็นกบนาเนื้อไว้จำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทขณะที่กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกส่วนหนึ่งเตรียมไว้ขยายพันธุ์ขายเพื่อจำหน่ายพันธุ์กบและจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งแยกเป็นรายได้สามส่วนที่จะสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปี ทั้งนี้เกษตรกรยังลดรายจ่ายโรงเรือนด้วยการเลี้ยงกบนาบ่อดินในป่ายางพาราท้ายสวนหลังบ้าน โดยเบื้องต้น ผลิตผลเป็นที่น่าพอใจเป็นอีกศูนย์เรียนรู้ด้านการเพาะเลี้ยงกบสำหรับเกษตรกรผู้สนใจได้เป็นอย่างดีนายพิเชษปรีจิตเกษตรกรตำบลนิคมได้กล่าวว่ามีความสนใจจะเลี้ยงกบนาจึงเข้าไปปรึกษาประมงอำเภอสหัสขันธ์ จากนั้นได้ลงพื้นที่ศึกษาตามจุดเรียนรู้แหล่งต่างๆจนมีแนวความคิดที่จะเลี้ยงในบ่อดินเพราะไม่อยากสิ้นเปลืองในการก่อสร้างโรงเรือนและมีความต้องการเลี้ยงแบบธรรมชาติมากกว่าจึงได้ประยุกต์เอาพื้นที่ว่างเปล่าในป่ายางมาขุดบ่อลึกหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรยาวสิบเมตรจำนวนสามบ่อรอบปากบ่อใช้มุ้งเขียวมุงรอบใช้ผ้าสแลนสีดำปิดปากบ่อโดยใช้ไม้ไผ่ที่หาง่ายเป็นแนวหลักเสริมความแข็งแกร่งของบ่อเลี้ยงในการลงทุนครั้งแรกมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง สามพัน บาทส่วนระบบน้ำได้ใช้น้ำบ่อบาดาลสูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ปล่อยระบายน้ำเข้าออกบ่อเลี้ยงกบอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งโดยได้เริ่มต้นเลี้ยงมาได้สี่เดือนขณะนี้สามารถจับกบจำหน่ายได้แล้วรุ่น สี่ถึงหก ตัว ต่อหนึ่งกิโลกรัมขายที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทตามไซส์ของกบนอกจากจะขายกบเนื้อแล้วยังเริ่มเรียนรู้เพาะพันธุ์ลูกกบจำหน่ายและขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบอีกด้วยทำให้มีรายได้หมุนเวียนตลอด นายพิเชษยังได้กล่าวอีกว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบกับประชาชนทุกครัวเรือนการออกไปรับจ้างทำงานอาจจะเสี่ยงสูงจึงหันมาทำสวนทำนาทำไร่ที่บ้านโชคดีมีที่ดินทำกินสิบห้าไร่เป็นสวนยางพาราสิบสองไร่พื้นที่โคกหนองนาสามไร่พื้นที่เลี้ยงกบนาอยู่ในป่ายางโดยใช้ช่องว่างระหว่างต้นยางพาราเป็นบ่อขุดนอกจากจะอาศัยร่มเงาความเย็นสบายในป่ายางเลี้ยงกบนาได้ดีโดยไม่ร้อน ป่ายางก็จะได้รับความชุ่มชื้นจากบ่อกบหล่อเลี้ยงกันและกันซึ่งเป็นการผสมผสานและใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าสำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากจะได้พันธุ์กบก็สอบถามมาได้ทางศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงบ้านศรีสมบูรณ์ตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งยังเปิดโอกาสให้เพื่อนเกษตรกรที่สนใจมาเรียนรู้ได้ทุกวันที่บ้านศรีสมบูรณ์ตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์หรือโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หรือที่สำนักงานประมงอำเภอสหัสขันธ์หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หก สาม หนึ่ง เก้า แปด
นะครับมาเพื่อใช้พื้นที่เกิดประโยชน์มากก็เลยคิดว่า กบเนี่ยน่าจะน่าจะตอบโจทย์ได้ว่าหนึ่งอาศัยร่มเงาของ ของสวนยางพาราเนาะสองใช้พื้นที่ที่ว่างๆให้เกิดประโยชน์สามน้ำที่เรา ที่เราปล่อยลงไปให้เลี้ยงกบเนี่ย มันก็จะเป็นสร้างความชุ่มชื้นให้ยางพาราด้วย กบได้อาศัยร่มเงาของต้นยางด้วย เนาะทีนี้สุขภาพของกบเนี่ยการเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยจะมีสุขภาพดีตัวสวย นะครับในเรื่องของการความต้องการทางตลาดการตลาดของแม่ค้าเนี่ยจะมีความต้องการสูงเพราะว่าหนึ่ง มันธรรมชาติจริงๆใช้พืชน้ำใช้ น้ำที่ ที่เกิดจากการสูบน้ำบาดาลน้ำใต้ดินขึ้นมาหล่อเลี้ยงแล้วก็ให้ให้กบได้อยู่ได้อาศัย ก็เลยว่าในส่วนนี้ มันมันเป็นเป็นความต้องการ ของการตลาดด้วยเนาะและความต้องการของของผู้เลี้ยงและก็ผู้ใช้พื้นที่ที่จะ
นิวส์ยี่สิบสี่สมบูรณ์
ก็อยากส่งต่อให้ให้หลายๆท่านนะที่มีสวนยางพาราหรือสวน
นะขอไปครับ News ยี่สิบสี่ สมบูรณ์ นาสาธรภาพข่าว
ไม้อย่างอื่นเนี่ย ทดลองเลี้ยงดูผมว่าได้ผลดีมาก
นิราชทิพย์ศรีรายงาน
ค่ะ